สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกุมพันตุลากัน เช้าเช้าค่ะ พี่น้องกุมพันมาถ่าย ถ่ายน้องแมว หยอกกัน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  หยอกกันไปดูนกไปลูกไป ตามภาษาค่ะพี่น้อง หยอกเล่น นี่ค่ะ อันนี้ยิ่งจ้องใหญ่เลยจ้องใหญ่เลย เจอหรือเปล่าก็ไม่รู้ จ้องใหญ่เลยจ้องใหญ่เลยนกอยู่ประตูนี้ครับ นกอยู่บานนี้นกอยู่บานนี้ นี่ค่ะ นกบินมาแล้วนกบินมาแล้ว เห็นนกไหมลูกเห็นนกไหม นกบินมาแล้ว นกบินมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเจ้าทองกวาวเจ้า ทองสี่พันเจ้าเสือทองค่ะ ดูนกค่ะพี่น้องเบิ้ง อยู่ข้างหน้าต่าง อุ้ยใครเนี่ยน่ารักจังเลยน้องเสือ น้องเสือทองเห็นนกไหมลูก เห็นนกไหมครับฮะ เสือทองเห็นนกไหมลูกฮะอดุกระดุยอดุกระดุยอดุกระดุย ดูสองตัวนี้ จ้องตั้งแต่เช้าแล้ว โน้นตรงไหนดูนกนกพิราบ เห็นนกพิราบไหมลูก ฮะ นั่นน่ะนกเกาะอยู่บนสายไฟอ่ะเห็นไหม นกเกาะอยู่บนสายไฟเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะอยู่ใกล้ๆเราหน่อยเห็นไหมนั่นน่ะ บินไปบินมาอยู่เนี่ย ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกกำลังแรงใจเลยนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์นี่จูน้องอะไรเนี่ย น้องกวาง น้องกวางขา เจอนกไหมลูก ดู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  น้องกวางเจอนกไหมลูก อุ้ยน่ารักจังเลย น่ารักจังเลย ไอ้ปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ย กวางเจอนกไหมลูก เจอนกไหม เจอนกไหมลูกแม่ คันแขวเลยพี่น้องมึงมึงมึง มึงมึงมึงสี่ตัวเลย อยู่หน้าต่างในสี่ตัวเลย ดูนก เอาเอาเอา นกร้องจิบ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 อยู่ข้างหน้าต่างแล้วลูกฮะ นกร้องจิบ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 อยู่ข้างหน้าต่างเหรอ นี่ค่ะสี่ตัวเลยค่ะ เจ้าเสือทอง เจ้าทองสี่พัน เจ้าทองกวาว เจ้า เอ้ย เจ้ากวางทอง ทองสี่พัน ทองกวาว เสือทองค่ะ สี่ตัวค่ะพี่น้อง อันนี้ทำไมนอนแต่เช้าอ่ะลูกเป็นอะไรฮะ เป็นอะไรถึงนอนแต่เช้าลูก เป็นไง ง่วงมากเลยเหรอฮะ เมื่อคืนไม่ได้นอนเหรอครับ เป็นไง เมื่อคืนไม่ได้นอนเหรอครับ วาย เมื่อคืนได้นอนไหมครับฮะเป็นไรพี่ดำ อุ๊ย เสียงอะไร อันนี้ก็คุณแม่ทองเทา เฮ้ย เสียงอะไร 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 เสียงอะไรครับ เอาคุณแม่ไปดูไป คุณแม่ปะ คุณแม่ไปดูนกนะคะ นี่ อ่ะ ดูนก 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 คุณแม่ดูนกหน่อย นี่จะเป็นเจ้าทองดำกับคุณแม่ทองเทา ใครเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยใคร ใครหล่อๆเนี่ยใคร โอ้ยลูกชายแม่ตัวเล็ก ลูกชายแม่คนเล็กเหรอเนี่ยหืม ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ อุ๊ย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  อุ๊ยอุ๊ยเล่นอะไรคนเดียวเนี่ยหืม เล่นอะไรคนเดียวเนี่ย อ้าวเพื่อนมาแล้ว จะเสือมาแล้ว เสือทองมาแล้ว ไปดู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  อ้าว ทำไมนั่งท่านี้อะลูกทำไมนั่งท่านี้ เป็นยังไงยืนไม่ได้เลยเหรอหือหือหืออดุกกระดุยอดุกกระดุยลูกแม่ ยืนไม่ได้เลยเหรอลูกหือ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไอ้ปุ่มปุยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ปุ่มปุยไปแล้วปุ่มปุยไปแล้วเอาเอาเอา แน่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  มาเล่นหยอกล้อกัน ง่วงนอนเหรอลูก ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคำพันธุ์ ตุลากัน เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี